ธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงออกเพื่อสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นธรรมที่ทรงรู้ประจักษ์ ภายในพระทัย เต็มสัดเต็มส่วนไม่มีอะไรบกพร่อง พระองค์จึงแสดงได้อย่าง ไม่สะทกสะท้านแสดงได้อย่างองอาจกล้าหาญ พร้อมด้วยความเมตตาเต็มส่วนที่อยากจะให้สัตว์ทั้งหลายได้เข้าอกเข้าใจในธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นมาแล้วทุกๆขั้นทุกตอน นั้นท่านจึงเน้นหนักในการปฏิบัติ ในธรรมสามอย่างนี้แยกกันไม่ออก ปริยัตินั่นบอกแล้วว่าให้ทำยังไง ปฏิบัติก็ดำเนินตามที่สอนแล้ว ปฏิเวทหมายผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติที่สืบเนื่องมาจากปริยัติที่ ทรงอย่างทรงชี้บอกแล้วในเวลาบวช เกสาโลมานะขานตะโจนั่นแหละคือบอกแล้วนี่งานนะว่า แล้วสถานที่ทำงานก็บอกอีก ที่ไหนที่ทำงานงานอันนี้สะดวกที่สุดคือที่ไหน อันดับหนึ่งก็รุกขมูลนะ ร่มไม้ อันดับต่อไปต่อไปท่านก็บอกไปเรื่อยๆนะ ท่านว่าอติเรกลาโภอติเรกลาโภสิ่งเหลือเฟือหรือลาภเหลือเฟืออะไรว่าไป อันดับหนึ่งก็คือตรงนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรง ทำดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้ผลเป็นที่พอพระทัยมาแล้ว จึงไม่ได้สอนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เราผู้ปฏิบัติตามจึงไม่ควรทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่พินิจพิจารณาไตร่ตรองตามร่องรอยที่ทรงสั่งสอนไว้ ธรรมะเราจะไปพูดถึงเรื่องว่าสมัยนั่นสมัยนี้ มันก็เหมือนกันกับกิเลสที่ฝังอยู่ในหัวใจเราเนี่ยมันไม่มีสมัยใดละ กิเลสต้องเป็นกิเลสวันยั่งค่ำให้ถือเอาจุดนี้ธรรมะเพื่อแก้กิเลส ถ้านำมาแก้ ให้ถูกต้องก็แก้ได้วันยั่งค่ำเช่นเดียวกัน แต่ส่วนมากเรามักแต่จะไม่ทันกลมายาของกิเลสและไม่ทันไม่ใช่มากไม่ทัน มันไม่ทันนั่นแหละมากกว่า อะไรๆถ้าเป็นผลลบแล้ว มันจะเชื่อได้ง่ายเชื่อได้ง่าย ถ้าเป็นผลบวกเชื่อได้ยากนี่ผลลบคือเรื่องของกิเลส มันต่อยเอาปั๊บนี่หลุดลอยไปเลย ถ้าเป็นเรื่องของธรรมนี่เกาะไม่ติด นี่แหละมันยากอยู่ตรงนี้ ในเบื้องต้นที่มันเกาะยังไม่ติดนี่ต้องได้ใช้ความพินิจพิจารณาใช้ความพยายาม การฝึกฝนตนก็ต้องได้สังเกต อย่างที่ท่านพูด ในสัปปายะนั่น ไม่ใช่สัปปายะเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ หลักใหญ่คือสัปปายะเพื่อจิตตภาวนาสัปปายะคืออะไรบ้าง อาหารสัปปายะนั่น พระองค์ทรงเหลือเฟือที่ไหนหรือเป็นกษัตริย์ เสด็จออกทรงผนวช มันก็เหมือนกับเทวดาตกจากสวรรค์ลงแดนนรกนั่นเองจะผิดอะไรไป กษัตริย์เสด็จออกทรงผนวชหาขอทานเขา เสวยนั่นทุกขนาดไหนนั่นแหละสัปปายะ พระองค์ทรง ได้ตรัสรู้เพราะอาหารเหล่านี้นะ ไม่ได้ตรัสรู้อาหารในพระราชวัง นี่ก็เป็นสัปปายะอันหนึ่งที่เกิดควรพินิจพิจารณา ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่พาเราดำเนินอย่างสมัยปัจจุบันนี้ส่วนมากมักจะเป็นอาหารประเภทเหล่านี้แหละ ที่สัปปายะสัปปายะคือการภาวนาสะดวกสบายท่านอยู่ในป่าในเขา อยู่กับคนป่าคนเขาเขามีอะไรเขาก็ ใส่บาตรให้ น้ำพริกอะไร ที่ไปหาของดีๆดีๆนี่ไม่มีแล้ว มีของพอยังประทังชีวิตประทังชีวิตนั่นแหละความพอประทังชีวิตในร่างกายของเรานั่นแหละแต่มันเป็นสัปปายะสำหรับการภาวนามันดีที่ตรงนี้ สบายสบาย ฉันมันก็ไม่ได้ฉันมากเพราะอาหารก็อย่างว่าจะพอฉันมากอะไรบางทีไม่มีอาหาร มีแต่ข้าวเนี่ยจะเอาอะไรมาฉันมากล่ะ มันก็กลายมาเป็นสัปปายะคือการนั่งภาวนาก็ไม่งกง่วง คือไม่สับประงกงกงันไม่กวนเรื่องหลับเรื่องนอน นั่งถ้าจิตเป็น ทางด้านสมาธิก็สงบแน่วถ้าเป็นทางด้านปัญญาก็พิจารณาคล่องตัวนะ ให้เห็นที่สมาธิพระพุทธเจ้าสอนไว้ที่ตรงไหน ที่อยู่ของสมาธิจริงๆที่อยู่ของปัญญาจริงๆ ที่อยู่ของมรรคผลนิพพานความหลุดพ้นจากกิเลสจริงๆมันอยู่ที่ไหน ค้นหาให้เจอสิกิเลสมันอยู่ที่ไหนนั่น นี่แหละท่านสอนทุกบททุกบาทสอนลงตรงนี้นะให้ค้นหาให้เห็นธรรมเหล่านี้นะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับธรรมเหล่านี้ที่สะดวกสำหรับธรรมเหล่านี้ก็บอกหมดนี่อาหารเป็นความสะดวกสำหรับธรรมเหล่านี้ก็บอกอาหารสัปปายะนี่ อุตุสัปปายะ เราก็หาอากาศที่พอเหมาะสมกับเราเป็นว่าอุตุสัปปายะ ดินฟ้าอากาศเป็นที่เหมาะสม ไม่ทึบเช่นอย่างในเขาในถ้ำนี่ก็ไม่ใช่ถ้ำทึบๆโล่งอยู่สะดวกสบายเช่นอย่างอโปกาศท่านว่าอโปกาศนั่นคือเป็นความสะดวกสบายมากละ เป็นการเป็นเวลาเช่นในกลางค่ำกลางคืน พระกรรมฐานในวงเราทุกวันนี่ ท่านไปหานั่งภาวนาอยู่หินดาน หินดาน เป็นหินดานหรือหินพลานอะไรหรือว่า เหมือนกระดานเนี่ยเริ่มไปหานั่งภาวนาอยู่ กลางแจ้งเงียบสบายนั่น กลางคืนเงียบอ้าวที่นี่เสือจะมาทางไหนล่ะก็มันไปอยู่ในดงของมันเนี่ย นั่นละ เราจะเห็น ความสามารถของเราจะได้เห็นว่า สติปัญญาของเราออกทำงาน มันเป็นยังไง ได้ยินแต่สติปัญญาสติปัญญาถ้าไปถูกสถานที่ฉะนั้นครอบงำเข้าไปแล้วไม่ต้องบอกสติปัญญาจะมาเองเพื่อ การแก้ไข เหตุการณ์ที่กำลังแสดงอยู่เวลานั้นนั่นฟังสิ จิตเมื่อมีผู้รักษาสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาแล้วทำไมจะไม่สงบทำไมจะแสดงไม่แสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ให้เห็นเพราะพระพุทธเจ้าทรง ได้รับความอัศจรรย์มาแล้วจากวิธีการเหล่านี้ นี่เราให้ค้นหาสิ สมาธิอยู่ที่ไหนก็ให้ได้จะได้เห็นอ๋อสมาธิเป็นอย่างนี้ให้มันชัดในหัวใจเจ้าของสิ ปัญญาขั้นใดไม่ต้องบอกไม่ต้องถามใครละลงได้ปรากฏขึ้นในใจแล้วเป็นสันทิโกสันทิโกเรื่อยไปเลย ท่านหาความสะดวกสบายสบายให้สบายให้ ปุคคลสัปปายะเพื่อนฝูงไม่ขัดไม่แย้งกันเรื่องทิฏฐิมานะการประพฤติปฏิบัติตรงรอยกันเพื่อ อัดเพื่อทำด้วยกัน คำว่าปุคคลสัปปายะจะหมายถึงอะไรเป็นส่วนมากก็หมายถึงเพื่อนฝูงที่ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นสำคัญ ประชาชนญาติโยมมีเป็นบางการบางเวลาเท่านั้นไม่สำคัญยิ่งกว่าปุคคลสัปปายะคือเพื่อนอันเดียวกันนี่สำคัญมาก ท่านว่าไว้กี่อย่างล่ะ อาหารสัปปายะก็พูดแล้วแต่กินนี้ อุตุสัปปายะก็พูดแล้ว เช่นอาวาสสัปปายะ ที่อยู่ ที่ไหน ก็ท่านก็บอกไว้แล้วลูกมูลเป็นที่หนึ่ง จากนั้นก็เป็นอันดับสองอันดับสามไป นี่มีแต่คำว่าสัปปายะสัปปายะคือความสะดวกสบายสำหรับการบำเพ็ญนะ ไม่ใช่สะดวกสบาย ในการหลับการนอนการแบบอยู่แบบโลกโลกเขานี่อยู่เราอยู่แบบธรรมอิริยาบถทั้งสี่เป็นอิริยาบถของนักบวชแบบธรรม เราจึงต้องได้อยู่แบบนี้ นี่แหละการที่จะมาอยู่แบบนี้มาทำแบบนี้ต้องพินิจพิจารณาพระโอวาทของพระเจ้าให้ถึงใจนะ อย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังเฉยๆไม่ถึงใจพระเจ้า ทรงแสดงแก่โลกแสดงด้วยความถึงพระทัยจริงๆนะไม่ได้ พูดเล่นๆเนี่ยพวกเราฟังมันฟังแบบเล่นๆคนหนึ่งพยายามเอาน้ำเทลงใน หม้อของเราหม้อน้ำเราคว่ำลงเอาก้นขึ้นมันเอาอะไร มาเทเสร็จมันก็ไม่เข้าเอาน้ำมหาสมุทรมาเทมันก็ไหลออกหมดแล้วนะ จะทำอะไรที่ตรงไหนจะ เลยทำพระพุทธเจ้าไปแต่เทมัน ไม่มีอะไรรับมันก็อย่างนั้นนะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย พากันตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ ขอให้สังเกตร่องรอยพระองค์ให้ดีนะ สังเกตร่องรอยพระพุทธเจ้านั้นละสำคัญร่องรอยที่ท่านแสดงไว้คืออะไรธรรม ทุกบททุกบาทวินัยก็ให้เคารพ ธรรมก็ให้เคารพทุกบททุกบาทใช้ความสังเกตด้วยดีนั่นละเราจะไม่ผิดหวังล่ะ จะเจอความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเจอมาแล้ว โดยไม่ต้องสงสัย วันนี้ก็แสดงเพียงเท่านี้เอาละขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกๆองค์ เอาละนะ